พวกเราไม่เคยทำกันเลย จริงๆ ไม้เราก็ไม่มีนะ เราก็เลยคิดวัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่น เออเรามีไผ่ครับ เนี่ยเรามีไผ่สีสุก เราใช้โคนไม้ไผ่ เราทำเป็นลิ่มก็ไม่ต้องซื้ออะไรเลย แล้วก็จะใช้เชือกที่เรามีมัด ไม้ไผ่ของเราลำใหญ่ เราจะดัดโค้ง เป๊ะเลยไม่ได้ แล้วก็เวลาเราตัดเนี่ยไม้เนี่ย มันจะเกิดการหนีบ เราจะตัดจากลำที่มันอยู่ข้างล่างก่อน นะพยายามตัดให้ชิดโคน เราต้องเลือกไม้ที่ สี เข้ม นะมีลายเข้มพื้นที่เกาะนะแล้วก็ไม่มีกับอะไรหุ้มเหลืออีกเลย นะไม้ไผ่เนี่ยถ้าเกิดเราแช่น้ำยากันมอด ให้ได้อย่าให้มอดกินนะครับ เขาสามารถที่อยู่ได้นาน นะสามสี่ชั่วโคตรประโยชน์สูงประหยัดสุดทำแบบคนจนครับ
การทำกระโจมแบบมองโกอ่ะมันจะต้องมีสเตย์เพราะแปลงผักของเราไม่สามารถที่จะทำสเตย์ได้ แล้วเขาจะมีเสากลางเสาหนึ่งเห็นไหมแต่เนี้ยเขาจะสเตย์เสาเนี้ยเพื่อมาตรงนี้ เขาจะมีเสากลางแล้วก็เสาผนังบ้าน แต่เราลดเสากลางออก แล้วเราก็มาใส่เสาข้างตรงนี้เป็นสองเสา
ขึ้นหลังคามันพี่เรียนหน่อยนะครับ มีคนหลายคนว่ามันจะอยู่ไหมใส่แค่นี้ ตอนขึ้นโครงนะครับ เราจะทำมุมทะแยงก่อนนะครับ ขึ้นเสาข้างล่างก่อนนะครับ ด้วยหลังคาแปดเหลี่ยม เราจะทำเสาคู่นะครับเนาะทำเสาคู่เสร็จเราทะแยงเสร็จหามุมได้ทำองศาได้เสร็จนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมของเขานะครับ แล้วพอมาถึงขั้นบนจะขึ้นโครงหลังคา เราจะมีเสากระโดงไว้เสาหนึ่งก่อนเป็นเสาตงนะครับ แล้วมีนั่งร้าน แล้วจะเอาโครงแม่นะครับ ที่ยิงมาเนี่ยสองฝั่งเราก็จะประสานกันไว้ แล้วก็เอาสตัดตงไว้ ตงไว้ก่อนเรายังไม่ขันแน่นนะครับ แล้วก็ยิงอาอาเสนี่ขึ้นมา แล้วก็เจาะยึดไปตามโครงนี่ครับ แล้วพอเสร็จหมดทุก step เราจะเอาเสาออกโดยตัด ด้วยบริบทของไม้ไผ่นะครับ ถ้าเรากดหางลงปลายมันจะกระดกนะครับ แล้วมันจะไม่งุ้ม แล้วด้วยการ คัดนะครับ ขัดขัดกันอ่ะ มันจะดีดขึ้นของมันเองนะครับ